นะนี่จะไปซื้อคักหลายนะนี่ พอให้ แต่ว่ามันก็เป็นของสะสมมันละ ฉันมักเธอ เวอร์ชัน เคียร์ย่านเนี่ย เดี๋ยวก่อนจะเฮ็ดคลิปไปฟินแลนด์เราจะเบิ่งบอก ก่อนจะเฮ็ดคลิปถ้าไปดูถ้าไปฟินแลนด์แล้วคนจะดูเยอะมากนะ ถ้าไปฟินแลนด์เนี่ยเรตติ้งข่อยไปมาถึงเนี่ยโห เขาขึ้นหอดฟินแลนด์ เอฟ ซี ข่อยอะ เขาคิดถึงฟินแลนด์ ใช่ไหม เรตติ้งข่อยไปต้องห่วงแล้วบึ้มบึ้มขึ้น แต่ว่าข่อยหาข่อยหาเวลาไปอยู่ ยากหลาย วันหนึ่งทำอะไรบ้างวันนี้ทุกวันนี้ทำอะไรบ้าง ขายของออนไลน์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ผมเป็นสิบตัวเลยนะ ผมต้องวิ่งรีวิวสินค้าให้ลูกค้าอยู่นี่นะภายในหนึ่งปีสิบกว่าตัว แคบหมูก็ต้อง แคบหมูมันมันไม่พอขาย ในจะร้านพิยาครูมสาขาร้านพิยาครูมสาขาขอนแก่น คาเฟ่จะเปิดอีกเดือนหนึ่งจะเปิดแล้วที่อุดร กำลังรับสมัครบาริสต้า ปวดหัว แต่ก็เป็น เอฟ ซี เป็นห่วงก็ทำหลายๆอย่างทำหลายๆอย่างผมก็วางแผนแล้วก็ผมทำอะไรที่มันพอตัวผมไม่ทำเกินตัวครับ จริงๆ แล้วล่าสุดก็เข้าไปเป็นลูกลูกชายบ้านคอร่าลิสแล้วพี่มิ้นคอร่าลิส เป็นแบรนด์ที่รวยระดับ เรียกว่าพันล้านไม่น่าไม่น่าจะพันล้านน่าจะหมื่นล้าน คอร่าลิสน่าจะรวยระดับหมื่นล้านคิดว่า ผมก็เป็นลูกชายบ้านเพื่อนแล้วไปเซ็นสัญญาเป็นลูกชายบ้านคอร่าลิสแล้วไปเป็นบ้านเดียวกันกับนุ่นและนุ่นแล้วไปเป็นบ้านเดียวกันกับสาวนุ่นแล้ว กับตอนนี้กำลังผลิตยาสีฟันน่าจะเปิดขายวันที่สิบเก้านะครับน่าจะเปิดขายวันที่สิบเก้านี้เป็นยาสีฟันที่ช่วยเรื่องฟันขาวนะครับ สะอาดลดกลิ่นปากนะครับ เวลามีคอนเสิร์ตทำตัว ทำด้วยอะไร เป็นยาสีฟันที่จับมือกันกับ คอลลาลิสนะครับเป็นผลผลิตให้ผมนะครับเป็นโรงงานให้ผมก็โปรเจกต์ใหญ่อยู่นะครับโครงการโครงการสิบล้านหลอดโครงการขอสิบล้านหลอดปีหนึ่ง บอสจะมี stream เกมไหมมีครับมีอายุน้อยรีบสร้างอ่านเมนพี่หน่อยนิชาพัฒน์ บอสจะ stream เกมไหมเดี๋ยว stream ครับ ยาสีฟันคือใช้ดีมาก คือ พี่นุอ่าพี่ พี่มิ้นก็สินค้าแกดีทุกอันอยู่แล้วคือแกผลิตครีมอีล่าแล กี่ล้านกระปุกให้นุ่นใช่ไหมแล้วยาสีฟันเราล่ะ บักเลือดใช้บักเลือด ปากหอมบักเลือดเลยล่ะ ยาสีฟัน ฟินเดนเออเปิดเปิดบริษัทใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งบริษัทตอนนี้เปิดมาอีกหนึ่งบริษัทคือ บริษัทคอล่าลิสฟินแลนด์ เป็นบริษัทคู่กันเป็นบริษัทเป็นบริษัทเดียวนะครับคอล่าลิสฟินแลนด์นะครับเป็นบริษัทสำหรับจัดจำหน่ายยาสีฟันฟินเดนครับ บอสค้าคิดเห็นตอนตำบักหุงแล้วโคกแตกข้าวก็หิว เวลากินจะเสียงแจ๊บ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 หลายครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ติดตามพี่มินเหมือนกันจ้า แกผลิตสินค้าให้ผมบอสถ้า เคยไปถ่ายคลิปกับพิมนาคำไฮไหมผมก็ไปถ่ายรุ่นแรกเลยครับพิมนาคำไฮ ผมไปถ่าย น่าจะไปถ่ายก่อนเพื่อนอยู่นะแล้วหลังจากผมไปถ่ายปุ๊บก็มีคนไปถ่ายเพียบเลย อืม อันนี้คือสภาพน้ำไม่ได้อาบมาเพราะมาจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ มาจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ครับ สภาพน้ำมันไม่ได้อาบเลย เฮ้ อย่าลืมเสริมจมูกนะครับประสัน อยากทำอยู่แต่ว่ากลัวมันทำมาแล้วไม่คือไหม อย่างที่บอกว่าหน้าเราเป็นหน้านี้เนาะเอกลักษณ์หน้าเราฉันอยากฉันจับโคตรจำฉันบ่ได้ อย่างคนจำฉันบ่ได้ เมื่อก่อนคู่จิ้นพิมพ์นาคำไฮนะผู้ใหญ่บ้านอินเดีย จำภาพแต่อยู่ฟินแลนด์ หล่อแล้วไม่ต้องทาทำนั่นแหละกลัวกลัวทำมาแล้วคนจำไม่ได้ไงเพราะตอนนี้คือไปไหน พี่น้องเอ้ย ไปไซเนี่ยเขาไปอธิบายเลย เขาจะตะงอนต่อกับเขาก็จำได้ อีหลีคนติดตามนี่ ปิดไปยังสีนอใส่แม่ไปสีนอเขาเห็นตะงอนต่อนี่เขาก็หูเราพยาบาลฟินแลนด์ น้องบิ๊กทุกคนคนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นไงน้องน้องบิ๊กนั่นแหละครับตอนนี้ยัง ยังรักษาตัวอยู่ถามว่าฟื้นยังยังไม่ฟื้นนะครับ ทำแล้วน่าจะคมขึ้นก็ถึงว่าสิถ้าเกิดทำจมูกแล้วมันจะมันจะมันจะมันน่าจะหล่อขึ้นอยู่นะ ไม่คิดว่าจะ ไม่หล่อหรือยังไง แต่ก็กลัวมันไม่หล่อกลัวมันทำแล้วมัน คนจำไม่ได้อะ ไปถ่าย feel หิมะตกอยู่ฟินแลนด์เอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหมคอนเทนต์คอนเทนต์แบบ ไปฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วหิมะตกแต่ว่าเสียดายอ่ะตอนช่วงเมื่อกี้ที่แบบบลูเบอร์รี่ออกหรือพวกไปเก็บหมากไม้เบอร์รี่อ่ะเบอร์รี่อ่ะ มันมีงานไงช่วงหนึ่งอ่ะ ช่วงหกเดือนที่ผ่านมาที่ที่ หกเดือนไหมมีนาเมษาพฤษภา เกือบหกเดือนห้าหกเดือนเนี่ย วิ่งงานมารักษางานป๊าบใครว่าใครใครใครให้ได้จังไหนใครเกือบ แบบ วันหนึ่งสี่งานอ่ะ ช่วงที่แบบพีคๆที่ผ่านมาช่วงเมื่อกี้ออกงานสี่งานเช้าเที่ยง เย็นดึก ป้าใครว่าใครผ่านถ้าถ้าผมผ่านไอ้ช่วงผ่านมาเมื่อกี้อะคือ ผมเก่งมากแล้ว เก่งมากแล้วคืออะไร รับงานแบบชนกันบักคักวันนั้นวันนั้นน่ะนอนคิดว่าตัวเองมีแค่งานคิดว่าตัวเองมีแค่งานเดียว พอตื่นขึ้นมาสี่งาน ไอ้พวกผู้จัดการมาเคาะตึงตึงตึงบอสบอส เจ้าไปรับงานหน่อยบอสสันตายแล้วไอ้กูกูก็รับงานไว้ตอนที่แบบ ตอนที่ยังมีผู้จัดการแล้วลืมบอกผู้จัดการว่ารับงานไว้แล้ววันเดียวกันผมแล้วมันบังเอิญงานมันอยู่แถวกรุงเทพลุกขึ้นอาบน้ำแต่งหน้าบนรถตึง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  นั่นแหละไปไลฟ์สดให้ลูกค้า เมื่อคืนที่ลงเบียร์หล่อมาก หน้านี่แหละกำลังหาเงินมาหนาเป็นเอกลักษณ์พะนะ บอสมาเล่นรถแห่แถวบ้านน้องไผ่หน่อยค่ะ อย่าบิ๊กรับแม่บ้านบลารับอยู่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว บริษัทเซตสตูดิโอเซตเดี๋ยวจะรับแม่บ้านเนาะแม่บ้านมาดูแลพื้นที่อาณาจักรเตอร์เกียมิวสิกเออกินยาก่อนรีบกินยา กินมาม่าไม่ใช่กินอันนี้ไม่ใช่จะกินยาจะกินยา จะกินยาผมจะมาหัดไลฟ์ในในนี้ไงเพราะว่า อีกสักหน่อยผมจะต้องมาสิงที่นี่ มากขึ้นด้วยนะครับ ทาง TikTok นะครับเพราะว่า ยาสีฟันผมจะจัดจำหน่ายใน TikTok เพียงเท่านั้นนะครับ ยาสีฟันผมจะจัดจำหน่ายใน TikTok เพียงเท่านั้นนะครับ หัวเข่าหายดีขึ้นยังหายดีไหมก็ถือว่าหายแล้วครับแต่ว่ายังต้องกินยาให้มันครบอยู่ ผมจะมาสิงใน TikTok แล้วนะครับ <laughs> ศูนย์ โมโห ดีใจกับบอสนะคะจะมีเป็นพื้นจะมีพื้นที่ของตัวเองแล้ว โอ้ยเจ้าเห็นดราม่ายังล่ะดราม่าอะไรอ่ะดราม่าอะไรคุณพี่คุณแม่ ไม่ตกใจเพราะดราม่าอยู่ตลอดเวลา <laughs> คนอะไรดราม่าอยู่ตลอดเวลาโอ้ยปวดหัวดราม่าอะไรอ่ะดราม่าอะไร สรุป ได้ซื้อบ้านที่มิ้นพาดูไหมพี่พี่มิ้นพาไปดูบ้านหลังนั้นนะมันห้าสิบล้าน ผมเลยมองว่ามัน ผมบ้านหมักไหม ยังไม่ชอบเขาจะขายห้าสิบล้าน ที่พี่ดูนะ ก็เลยแต่มันยังไม่ชอบเลย ไอ ต่อไปนี้จะได้มา stream เกมนี้เลย พกคอมเพื่อนที่เสร็จคอนเสิร์ตเสร็จคอนเสิร์ตไม่ต้องนอนไม่เสร็จคอนเสิร์ตไม่ต้องนอนเลยจ้า stream เกมเลยจ้าบุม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  <laughs> โอ้ยหัวเสร็จคอนเสิร์ตแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องไง นอน stream เกมตัวถึงเช้า <laughs> มีโหลดก็มีโหลดเถอะ ต้องเจอวินัย เกมยังมาทำ วินัยวินัยอ่ะต้องเจอกับวิโรจน์ วิโรจน์สว่างจ้าเหรอเดี๋ยว เดี๋ยว ผู้ใหญ่บ้านจะต้องครองพื้นที่วินัยต้องครองพื้นที่ วินัย ผมชื่อวินัยครับผมจบเปลี่ยนชื่อก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้ว วินัยสว่างคาตา วันที่สิบหกพี่ลูกแก้วมาไหมครับ เอ่อ น่าจะมานะครับตอนแรกบอกว่าจะไปต่างประเทศ ทีนี้ก็เห็นบอกว่า จะเลื่อน ต่างประเทศ จะมาอยู่วันที่สิบ จะมาอยู่วันที่สิบหกว่างั้น กจักสิมาอีบลาพี่น้องมามือกันได้จักสิมาหาเฮาบอ อืม สว่างคาตา เข้ามาดูแป๊บๆนะ ขนาดขนาดไม่ได้ stream เกมยังไม่มีเวลานอน ถ้า stream เกมเหลือแต่กระดูกแน่นอนแต่เราก็ต้องสู้ก่อนเนาะ วินัยสว่างคาตาเด้แต่ก็เป็นจริงๆ ไม่ต้องห่วง คนหลายครั้งเมื่อคืนลงเบียร์ร้อยเอ็ดคนเยอะมาก คนเต็มร้าน คนเต็มร้าน เป็นแฟน กันกับ ขายครีมใต้ตาต่อเลย บ่เคยเห็นเธอเล่นเกมเลยเธอไม่ไม่เคยเล่นผมไม่เคยเล่นเกมบางที สมัยก่อน สมัยก่อนเนาะมันสมัยก่อนกับสมัยนี้มันคนละอย่างเนาะ สมมุติเล่นเกมไม่ได้เงินเนาะสมัยกี้เล่นเกมไม่ได้เงิน ข่อยก็ด่าไปแล้ว ซุ่มอยู่ข้างอ้อมข้างอ้อมแอวข่อยนี่ สู้สิไปเล่นเกมหยังบ่มีประโยชน์ประโยชน์หยังอ่ะประโยชน์ประโยชน์มันก็บ่มีอีหลีตะกี้เนาะมันก็บ่คือซุมื้อนี้เล่นเกมแล้วมีคนเบิ่งมันบ่ซั่น สมัยตะกี้น่ะเล่นเกม ข่อยด่าเบิดเดสู้เอาเวลาทูพวกพวกทูนพวกพวกศูนย์เอาเวลาเล่นเกมนั่นไปหาทำอย่างอื่นดีไหม ไปแพ็คของซอยกูแน่ไปทำมาหากินซอยกูแน่สมัยก่อนเนาะ แต่สมัยนี้มันคนละอย่าง สมัยนี้มันคนละอย่าง cushion โซเอใช้ดีจริงๆขอบคุณที่ทำให้รู้จัก วิโรธกับวิกฤต บูละเปลี่ยนชื่อดีกว่า วิกฤตเหรอไม่เอามันน่ามันน่ากลัวนะวิกฤตน่ะน้องอยากชื่อวิโร